สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่า Harry Potter EP 5 ต่อนะครับ ตอนต่อไปนะครับเป็นตอนสมุดบันทึกลึกลับมากนะครับ ที่ว่าจะสนุกแล้วหลังจากที่แฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนได้ไปถามเดโกมัลฟอยได้ความลับเรื่องสมุดบันทึกลึกลับมาแล้วนะครับในสลิธีรินนะหลอกถามมัลฟอยได้จนรู้ความลับเลยนะครับแล้วอ่ะหลังจากนั้นน่ะตอนนั้นไงที่ว่าเฮอร์ไมโอนี่เป็นคนช่วยปรุงยานะครับหลังจากนั้นนะคะเฮอร์ไมโอนี่นะครับก็ไปสบตากับงูบาซิลิสนะคะจนเธอแข็งเป็นหินเหมือนกันครับแต่เธอไม่ได้สบตาตรงๆนะเธอสบตาผ่านตรงอื่นนะเฮอร์ไมโอนี่เธอเลยแข็งเป็นหินเลยครับแต่ผมขออภัยด้วยนะครับที่ว่า EP 1 EP ที่แล้วผมลืมเล่าอะฮะที่เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์นะครับ สามารถเสกลูกระเบิดลูกบัดเจอร์ที่มันพุ่งใส่แฮร์รี่ตอนที่ก่อนแฮร์รี่จะไปห้องพยาบาลเสกให้มันลูกบัดเจอร์มันระเบิดได้จนมันไม่สามารถมาทำอะไรแฮร์รี่ได้เพราะเธอเฮอร์ไมโอนี่ถือเป็นแม่มดที่เก่งเสกคาถาเก่งนะครับและทีนี้พอสบตาจ้องเฮอร์ไมโอนี่แล้วอะทอมริดเดิลก็บอกดีใจที่ว่าแผนการคนหนึ่งกำจัดเฮอร์ไมโอนี่ไปคนเดียวอะปีนี้นะคะเฮอร์ไมโอนี่เลยไม่ได้อยู่ในทีมแฮร์รี่กับรอนที่จะไปช่วยจัดการงูบาซิลิสนะคะเฮอร์ไมโอนี่เลยต้องแข็งนอนอยู่ในโรงพยาบาลเลยนะครับป่วยอยู่ในโรงพยาบาลหลายสัปดาห์แล้วนะครับคอลินก็ป่วยด้วยนะครับนอกจากคุณนายนอริสยังมีคนอื่นป่วยด้วยนะครับแต่ว่าคอลินไม่ได้สบตาตรงๆนะคะคอลินก็ชอบถ่ายรูปนะครับพอไปถ่ายรูปแล้วอ่ะดันกล้องฟิล์มถ่ายรูปอ่ะมันเขาไม่สบตาตรงๆนะคะแต่เผอิญพอไปถ่ายรูปแล้วอ่ะเจอกับไอ้ตัวงูบาซิลิสนะครับเผอิญอ่ะก็จ้องผ่านกล้องนะคะพอจ้องผ่านกล้องมันเลยไม่ชัดนะคะแต่ว่างูบาซิลิสนะครับมันสามารถทำลายจนในที่สุดอะไฟของงูบาซิลิสเผาจนกล้องฟิล์มพังเลยครับโชคดีนะครับที่คอลินไม่สบตาตรงๆอ่ะถ้าคอลินสบตาตรงๆนะครับคอลินอาจจะตายได้เลยนะครับแต่ว่าคอลินไม่ตายอะแต่มันเผาฟิล์มในนั้นไหม้หมดเลยดัมเบิลดอร์ก็เลยรู้เลยว่าเป็นทอมริดเดิลแน่ๆแฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนเฮอร์ไมโอนี่ก็พยายามจะหาวิธีแฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนก็จะต้องหาวิธีที่จะจัดการกับทอมริดเดิลยังไงนะครับแล้วทีนี้นะครับพอเขาอยู่นะครับเจอสมุดบันทึกลึกลับมากนะครับเขาก็แฮร์รี่พอตเตอร์เขาอยู่นะครับเขาก็เขียนถามว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ผมต้องการจะรู้เรื่องของริดเดิลนะแล้วก็ย้อนกลับไป50 ปีก่อนนะครับเป็นเรื่องราวที่ว่าแฮกิตนะฮะโดนเสกโดนใส่ร้ายนะครับว่าสัตว์ของแฮกิตเป็นคนฆ่านะคะคือไออารากอกนะคะมันนะฮะเป็นคนฆ่านะคะอะโคแมนทูล่านะครับเป็นสัตว์มหัศจรรย์ระดับ 5x เลยนะครับที่ว่านิวสคาแมนเดอร์ได้วิจัยมาแล้วนะครับที่ว่าเป็นคนที่เลี้ยงที่ว่าแฮกิตเป็นคนเลี้ยงนะคะอะโคแมนทูล่านะคะตั้งแต่ตอนเรียนนะคะทอมริดเดิลก็ป้ายความผิดนะฮะอยู่ปี 5 แล้วป้ายความผิดเนี่ยให้แฮกิตโดนไล่ออกตั้งแต่ปี 3 เลยนะคะแล้วก็ใส่ร้ายว่าแฮกิตเป็นคนฆ่าแฮกิตก็เลยมีคดีนะครับแล้วหลังจากนั้นนะคะพอแฮกิตมีคดีแล้วอะสุดท้ายคอร์นีเลียสฟัตอะหรือกระทรวงเวทมนต์ก็ยังบอกว่ามีคดีนะฮะแฮกิตก็เลยต้องโดนจับไปเข้าคุกอัสคาบันเลยนะคะแฮกิตโดนเข้าคุกเลยนะครับถือว่าทอมริดเดิลวางแผนใส่ร้ายได้เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงไปเล่าต่อนะครับทอมริดเดิลก็ต้องรับกรรมต่อนะครับถึงเขาจะใส่ร้ายได้แต่สุดท้ายความจริงเปิดเผยก็ไม่รอดนะครับถึงห้องแขกความลับจะเก็บความลับก็จะบอกว่าความลับมันไม่มีในโลกนะครับสุดท้ายคนไม่ดีก็ต้องโดนเปิดเผยจนได้ครับหลังจากนั้นมานะครับหลังจากที่50 ปีย้อนไปเล่ารู้เรื่องของทอมริดเดิลเรียบร้อยแล้วนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์รอนเฮอร์ไมโอนี่พอเจอที่บาซิลิสโดนคอร์นีเลียสฟัตมานะครับแล้วเธอก็อยู่ ต่อนะครับพอเจอคอร์นิเลียสฟัดมาจับแล้วครับที่ต้องแอบไปดูนะคะแฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนก็ตกใจมากเลยครับที่จับแฮกริดไปได้แล้วเฮอร์ไมโอนี่อย่างนี้แต่2คนแฮร์รี่กับรอนก็พยายามช่วยแก้ปัญหาโดยที่ไม่เป็นอะไรมากนะครับช่วยให้ปลอดภัยนะคะจนในที่สุดนะครับเขาเดินมาถึงนะคะขับรถบึ้นเข้าไปในอารากอกนะคะที่มีแมงมุมมาเต็มเลยนะครับแล้วอ่ะแมงมุมพวกนั้นก็มาจะมาล้อมลุมแฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนนะคะแฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนพอขาดเฮอร์ไมโอนี่ไปก็ไม่มีใครช่วยเลยค่ะแฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนก็อยากพึ่งเฮอร์ไมโอนี่บอกว่าถ้าเฮอร์ไมโอนี่อยู่นะคงจะดีเลยนะครับเพราะว่าเธอเสกคาถาเก่งนะครับแต่ว่าเธอก็ยังไม่ได้มาช่วยเสกนะครับสุดท้ายนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนนะคะก็ต้องนะคะเสกคาถาที่ว่าสู้กับโคแมนทูล่ายังไงนะคะอันตรายระดับ 5x เลยนะคะแต่มันไม่มีพิษมีภัยเพราะมันไม่ฆ่าใครอะเพราะว่าที่ทำไมเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญถึงตายครับเพราะว่าเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญนะคะเป็นคนที่สบตากับบาซิลิสตรงๆเลยอะไม่ได้สบตาผ่านอะไรอะพอสบตาตรงๆเลยอะแล้วอะเธอก็เลยตายขังลงไปนะคะลอร์ดโวลเดอมอร์ตอนเป็นทอมริดเดิลใช้งูบาซิลิสฆ่านะครับแล้วก็เอาวิญญาณที่งูบาซิลิสนะคะผนึกกำลังลงไปนะคะที่เมอร์เทิลจอมคร่ำครวญพอฆ่าตายแล้วอะแล้วมันก็เอาวิญญาณของหนึ่งของมันอะไปผนึกไว้ในสมุดบันทึกนะคะในฮอร์ครักซ์ชิ้นแรกของลอร์ดโวลเดอมอร์นะคะในบันทึกนะคะมันเลยเป็นห้องแห่งความลับต่อนั้นมาเลยครับที่ว่าโวลเดอมอร์ผนึกกำลังไว้นะคะห้องแห่งความลับในบ้านนั้นเลยนะคะที่ว่าบาซิลิสอันตรายระดับ 5x เลยนะคะที่ถูกเพาะขึ้นโดยเฮอร์เปอร์ผู้ชั่วร้ายแต่มันย้ายออกจากไข่กบมาแล้วก็เลยอยู่อย่างนี้มันเลยอยู่ได้ยาวนานมากเลยแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องต่อสู้กับสัตว์ระดับ 5x เลยค่ะ 5x ทั้งโคแมนทูล่ากับบาซิลิสนะคะ 5x 2 ตัวนี้ที่นิววิจัยมาแล้วว่ามันอันตรายมากระดับ 5x เลยนะคะแฮร์รี่พอตเตอร์เองก็ต้องสู้ให้ได้นะครับเขาแล้วอยากรู้ว่าเขาจะสู้กับมันยังไงนะครับเด็กนักเรียนตัวเล็กนิดเดียวแต่สามารถเอาชนะปีศาจสัตว์อันตรายระดับ 5x ได้นะครับปีแรกก็ชนะ 4x อย่างโทรได้ปีที่2อ่ะเขาก็สามารถเอาชนะงูบาซิลิส 5x นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อเป็นไงนะครับเพราะเจออาราก๊อกนะครับแต่มันไม่ทำร้ายใครนะคะแต่ว่าแฮกริดถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนฆ่านะคะแล้วอ่ะเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญพอโดนฆ่าแล้วอ่ะก็ต้องการความเป็นธรรมนะครับเพราะโดนใส่ร้ายอ่ะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็รู้ว่าเมอร์เทิลจอมคร่ำครวญเป็นคนทำนะทำริดเดิลป้ายแฮกริดจนโดนไล่ออกตั้งแต่ปี3อ่ะแล้วเธอมาหาอารากอกอารากอกก็บอกคิดถึงแฮกริดนะแล้วก็บอกว่าแฮกริดไม่ได้เป็นคนทำแต่เธอก็ยังหาหลักฐานไม่ได้นะคะว่าที่จะเอาผิดโวลเดอมอร์เธอก็เลยแฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนก็เลยต้องค่อยๆรวมพลังกันหาหลักฐานนะแต่เขาก็ยังเรียนอย่างสนุกนะฮะอยู่กับล็อกฮาร์ดอยู่กับอาจารย์คนไหนๆเรียนสนุกอยู่นะครับเพื่อที่จะหาหลักฐานว่าใครเป็นคนที่ทอมริดเดิลจะเป็นคนที่ใส่ร้ายว่าความผิดให้แฮกริดโดนไล่ออกนะครับจะทำยังไงนะครับจนกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์กับรอนนะฮะจะหาวิธีลงห้องแห่งความลับแล้วไปสู้ได้นะครับระหว่างนั้นนะครับเขาก็หาวิธีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและมีวิชาหนึ่งที่เขาเรียนด้วยนะคะวิชาพืชนะครับที่ว่าเฮอร์ไมโอนี่นะคะที่เขาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องแมนเดรกได้นะคะเพราะเขาเก่งเรื่องต้นไม้อะเรื่องสัตว์นะเขาเลยปีแรกก็เลยช่วยเสกแก้คาถานั้นได้ที่ด่านที่ 3 เข้าไปได้นะคะที่มันไม่ชอบแสงอะไรเขาแก้เข้าไปได้นะครับแฮร์รี่พอตเตอร์เขาจะรู้เวทมนต์แบบเสกตรงๆเลยอะแต่ว่าเฮอร์ไมโอนี่เขาจะรู้แบบคาถาแก้โน่นแก้นี่แก้นั่นได้หมดเลยนะคะแต่คาถาขั้นสูงอะเฮอร์ไมโอนี่ก็ยังเก่งไม่เท่าแฮร์รี่นะคะแต่เธอสามารถเสกเล็กๆน้อยๆแก้เก่งๆได้นะครับอย่างเฮอร์ไมโอนี่ถือเป็นแม่มดที่อัจฉริยะฉลาดจริงๆนะคะฉลาดเกินวัยนะครับแต่ว่าเขาก็ ยังต้องเจอกับอารากอกที่เขาเจออารากอกเสร็จแล้วกลับมาศาสตราจารย์สเปาก็ปลูกต้นแมนเดรกนะครับจากมันเป็นต้นเล็กๆนะครับปลูกต้นแมนเดรกให้มันโตเป็นต้นใหญ่ๆนะครับที่พอถ้ามันเป็นต้นใหญ่ๆแล้วมันร้องเสียงดังได้เมื่อไหร่นะครับคนทุกคนนะคะที่ได้ยินเสียงก็จะฟื้นขึ้นมาได้ทันทีเลยครับพอฟื้นขึ้นมาได้จากความตายขึ้นมาได้ก็พ้นเลยครับตอนนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ได้เรียนกับศาสตราจารย์สเปาหรือเรียนวิชาอื่นอย่างมีความสุขอยู่นะครับเรียนกับศาสตราจารย์สเปานะครับแล้วเขาก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องต้นแมนเดรกนะครับว่าสามารถฟื้นคนตายมาได้นะครับแต่ต้องรอนิดนึงนะครับต้นแมนเดรกก็เกือบจะโตเต็มที่เลยนะครับศาสตราจารย์สเปาถือว่าเป็นคนเก่งมากเลยนะครับที่ว่าปลูกต้นได้ศาสตราจารย์แต่ละคนเก่งไม่เหมือนกันคนอย่างโวลเดอมอร์ที่เป็นทอมริดเดิลไม่ได้มีความสุขเลยครับเพราะว่าเขาคิดที่อยากจะทำร้ายคนอื่นแล้วทำคนอื่นถึงทำจ้องคนอื่นได้แต่ว่าเขาเป็นความทุกข์ตลอดเวลานะครับชนะได้เขาก็ไม่มีความสุขเขาไม่มีความสุขเลยนะครับแต่แฮร์รี่พอตเตอร์รอนนะครับเรียนหนังสือฮะอยู่ที่โรงเรียนนะครับอ่านหนังสือได้เรียนศาสตราจารย์สเปาศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์อะไรอย่างนี้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขเลยครับแล้วก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อนะครับว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนต่อไปเขาจะเข้าห้องแห่งความลับอย่างไรแล้วไปชนะงูบาซิลิสระดับ 5x ยังไงนะฮะแล้วก็ฮอครักซ์ชิ้นแรกจะโดนกำจัดยังไงนะครับเหมือนด่านศิลาอาถรรพ์7ด่านนะครับฮอครักซ์ก็มี7ชิ้นนะครับฮอครักซ์ชิ้นแรกเขาจะทำยังไงนะครับผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูรายการนี้นะครับถ้าผมเล่าผิดประการใดหรือว่าไม่ทันเล่า EP ไหนนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูรายการนี้ครับโปรด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับดูรายการนี้และได้ความรู้ใหม่ๆด้วยครับขอบคุณครับ